แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้พากย์เสียง รัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ทางช่องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ สมาชิกโอเคเนาะ มีเลขเด็ดเลขหมานอยากแบ่งปันแม่ศรีนวลพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้เลยนะคะ เลขตารางของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนสอบผ่านนะ แอดมินโชว์ไปในคลิปไทย EP 1 แล้วนะคะ อันนี้คลิปไทย EP 2 ค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่ยังไม่เห็นเลขตารางตามนี้เลยนะคะ 16 พฤศจิกายน วันอาทิตย์นะคะ เป็นข้างแรม 11 ค่ำเดือน 12 ปีมะเสงนะคะ เลขตารางที่แม่ศรีนวลนำเสนอมี 3 มี 8 มี 5 มี 6 มี 2 แล้วก็มี 9 นะคะ 3 8 5 6 2 9 แอดมินนำเสนอเพื่อเป็น guideline นะในการดูแนวทางอื่นเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเอาไปเทียบก็ได้ หรือว่าจะจับในตารางดูก็ได้โดยสถิติเลขตารางชอบมาแบบเป็นคู่ๆ หรือว่าตัวเลขที่ใกล้เคียงกันเคย 3 ตัวก็มีนะคะ สมาชิกยังไงก็อย่าลืมพิจารณาเลขตารางของแม่ศรีนวลด้วยเนาะ 3 8 5 6 2 9 สมาชิกจับเลขไหนใช้ตัวไหนเป็นตัวเด่นอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยแบ่งปันด้วยนะคะ เพราะว่าแอดมินอ่านทุกคอมเมนต์นะ รัฐบาลไทยนี้อ่านทุกคอมเมนต์เพราะว่านานๆทำที แต่ถ้าเป็นตำราวก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะคะ สมาชิกฝากพิจารณา 3 8 5 6 2 9 ตารางวันอาทิตย์ที่ 16 นะคะ พฤศจิกายน 2568 by แม่ศรีนวล Channel ค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยหมาน้อยคอยรักนะคะพูดถึงงวดเก่าก่อนละกัน 16 ตุลาคมเน้นหนักล่างแข็งแข็ง61 ก็มาเต็มๆเลยเนาะหลังจากที่หมาน้อยนี่ก็หลุดไปหลายงวด 16 ตุลาคมสอบผ่านที่ 61 แล้วก็มางวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นงวดเก่านะแอดมินขออนุญาตโชว์งวดเก่างวดเดียวเนาะผลไทย 3 ตัว 898 ล่าง 87 หมาน้อยคอยรักนะคะ 4 ภาพที่คุ้นเคยบนชุดสรุปบน ชุดสรุปล่างแล้วก็ชุดเน้นหนักล่างแข็งแข็งนี้ก็สอบไม่ผ่านนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แม่ศรีนวลตามต่อเหมือนแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหมาน้อยคอยรัก
แนวเดิม
แม่ศรีนวลขออนุญาตโชว์4ภาพพร้อมกันเลยนะคะ สมาชิกเตรียมจดเตรียมแคปข้อมูลเนาะชอบคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันแม่ศรีนวลได้ค่ะเอามาดู 3 ตัวก่อนนะคะ หลักร้อยวางที่ 1 163 164 173 174 อันนี้เป็นชุด 3 ตัว ส่วนสรุปบนก็คือชุดจับคู่เน้นนะคะ เน้นบนจับคู่ที่ 73 74 รอง 63 64 สรุปล่างเน้น 62 72 รอง 63 73 ค่ะ เน้นหนักแข็งล่างแบบเม็ดเดียวเลย 62 ค่ะสมาชิก อาใจมากาจัดไปโลดนะคะ สโลแกนหมาน้อยคอยรักทุกท่านน่าจะคุ้นเคย ชอบคู่ไหน คอมเมนต์บอกแม่ศรีนวลที ชอบ 3 ตัวไหม ชอบชุดสรุปบนหรือเปล่า ชุดสรุปล่างหรือว่าชอบแบบเน้นหนักล่างแข็งๆของหมาน้อยคอยรัก ถ้าในแนวทางของหมาน้อยแอดมินชอบที่ 64 นะคะ อันนี้แอดมินชอบ 64 นะ สมาชิกชอบตัวไหนคอมเมนต์แบ่งปันได้เลยเนาะ ใครจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้พิจารณาแนวทางของหมาน้อยคอยรักได้นะคะ
ต่อด้วยแนวทางรัฐบาลไทย
แอดเทวาค่ะ อันนี้เป็นชุดบนแอดเทวา ซึ่งงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 98 มาบน เต็มๆเลย งวดนี้แม่ศรีนวลขออนุญาตโชว์เป็นชุดบนก่อนละกันเนาะ 3 ตัวค่ะ 859 659 879 686 อันนี้เป็นชุด 3 ตัว ส่วนจับคู่มีให้ทั้งหมด 3 คู่ ก็คือ 59 79 แล้วก็ 86 นะคะ ทุกคนแคปหน้านี้ไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวแอดมินจะโชว์พร้อมกันเลยก็คือสรุปบนแล้วก็ล่าง เมื่อกี้พูดบนไปแล้วเนาะล่างนะคะ เน้นจับคู่ที่ 11 16 06 แล้วก็ 01 ซึ่งแนวทางแอดเทวาเขาปล่อยมาทั้งบนแล้วก็ล่าง พี่ๆแคปหน้าจอเอาไว้เลย เลข 1661 ชนหลายใบแนวทางมากดังตั้งแต่ต้นงวด โอเคนะคะ สมาชิกถ้าตามยังหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ก็ไปจิ้มจิ้มดูแล้วกันเนาะ จดหรือว่าแคปไว้นะคะแอดเทวาจะมีบนแล้วก็ล่างนะคะ ของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ
แล้วก็แนวทางเลขหลวงตา อันนี้แอดมินเห็นข้อมูลนะคะ ก็เลยเอามาแบ่งปันสมาชิก ซึ่งงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้มาบนมาล่างเลย เหมือนเขาเน้นบน 87 มาล่างนะ ล่างมันออก 87 แล้วก็ 89 นะคะ สมาชิกก็ขึ้นบน แต่ว่าเขาให้เป็นชุด 3 ตัวมา ถ้าเอามาคัดเล่นแอดมินคิดว่ามีโอกาสได้แน่นอน วันนี้ก็เลยตามต่อให้นะคะ เอามาฝาก 16 พฤศจิกายน เลขหลวงตา 3 ตัวนะคะ 054 แล้วก็ 854 จับคู่บน 54 58 จับคู่ล่างนะคะ 01 04 แล้วก็ 07 แอดมินรู้สึกชอบนะคะ แนวทางของเลขหลวงตามากเลย 54 58 01 04 แล้วก็ 07 ยังไงฝากพี่ๆสมาชิกพิจารณาแนวทางเลขหลวงตาด้วยค่ะของแอดชลดาเนาะขออนุญาตทางเจ้าของแนวทางแบ่งปันข้อมูลด้วยละกันเนาะรู้สึกว่าตัวเลขของแอดชลดานี่ก็
แล้วก็แนวทางงบน้อยนะคะ
ดังมากๆเลยนะคะ คนตามเยอะอยู่เหมือนกันงวดที่แล้วนี่ก็ 8789 มาบนมาล่างเลยนะคะ สูตรของแอชรดานี่คือน่าติดตามมากเลยนะ ตัวเลขน้อยหางนะคะ ผลงานเข้าดีมากทั้งตำไทยแล้วก็ตำลาวเลยมาดู 4 คู่งบน้อยของแอชรดานะคะ แอชรดาจะมีเด่นบน 4 แล้วก็ 5 แล้วก็เด่นบน 4 ตัวสูตรที่ 1 6 7 8 9 เอามาจับคู่ได้ 4 6 4 7 4 8 แล้วก็ 49 4 คู่งบน้อยนี้ของแอชรดาไปจิ้มลอตเตอรี่ไว้ได้ค่ะ
ส่วนแนวทางอิงฟ้าทุกคนน่าจะคุ้นๆอยู่เนาะช่วงหนึ่งแอดมินเคยนำเสนอ อันนี้มีสมาชิกถามหาก็เลยไปหาข้อมูลมา ขออนุญาตไม่เทียบงวดเก่าให้นะคะ เนื่องจากว่าหาข้อมูลไม่เจอนำเสนอเป็น 16 พฤศจิกายนเลยละกันเนาะ ภาพแรกเป็นไทยนะคะ ชุดเต็มจะมีวิน 0 5 2 4 8 ตัวเด่นคือเด่น 0 แล้วก็เด่น 5มาดูจับคู่นะคะ เผื่อมีตัวเลขที่ตรงใจ 0 2 0 4 0 8 5 2 5 4 5 8 กันที่ 62 แล้วก็ 18 ตัวกัน 62 นี่ก็ชนกันกับเน้นหนักล่างแข็งๆของหมาน้อยคอยรักเนาะ เผื่อสมาชิกชอบก็จิ้มลอตเตอรี่ไปได้เลยค่ะ แม่ศรีนวลสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะ3 ตัว อิงฟ้าให้ 105 704 แล้วก็ 358 นะคะ ภาพขวามือเป็นตัวเลขแบบแข็งๆนะ 3 ตัวเป็นเลขสุดปังตามสูตรของอิงฟ้าให้ 498 ถ้าใครชอบ 498 อย่าลืมไปคัดเล่น 2 ภาพนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอิงฟ้างวดหน้า 1 ธันวาคม รู้สึกว่าจะเป็นสัญจร ถ้าพี่ๆสมาชิกอยากให้แอดมินตามอิงฟ้าให้ก็อย่าลืมคอมเมนต์แจ้งเตือนด้วยค่ะ
ส่วนตัวเลขนะคะของพระอาจารย์ปริศนา จำได้ว่างวดที่แล้วนำเสนอให้แล้วก็สอบผ่าน ซึ่งแอดมินไปหาใบเก่าไม่เจอ แต่แม่ศรีนวลชัวร์แล้วก็ confirm เข้านะคะ หาใบเก่าไม่เจอก็เลยไม่ได้เอามาเทียบให้ขออภัยด้วย ขออนุญาตนำเสนอ 16 พฤศจิกายนเลยแล้วกันเนาะงวดที่แล้วสอบผ่านนะงวดนี้หลัก 10 คือ 3 แล้วก็ 1 วิ่งรูดที่ 3 จับคู่นะคะมี 3 5 3 6 3 7 เน้นในวงก็คือ 36 อย่าลืมไปกลับบนล่างล่างบน ส่วนตัวกัน 15 16 17 มีทั้งหมด 6 คู่นะคะ 35 36 37 15 16 แล้วก็ 17 ชอบคู่ไหนของพระอาจารย์ปริศนานะคะ จิ้มลอตเตอรี่ไว้ได้เลย ตัวเลข 16 นี่ก็ชนหลายสำนักเลยนะ
มาดูแนวทางจ้า โชว์ผลไทยมุมบนซ้ายมือหน้าจอเหมือนเดิมนะจ๊ะ 3 ตัว 898 ล่าง 7 อย่าลืมดูคลิปให้แม่ศรีนวลด้วยนะคะพี่ๆเนาะคลิปไทยอาจจะยาวหน่อยเพราะว่านานๆมาที จะไม่ทำเลยก็ไม่ได้นะคะก็ยังมีพี่ๆนะคะติดตาม แม่ศรีนวลนะคะติดตามแมวนะคะ <laughs> อาจารย์พีรู้สึกว่าเข้ามาหลายงวดแล้วแต่ว่าขออนุญาตนำเสนอนะคะงวดเก่าแค่งวดเดียวละกันเนาะ 4-5 งวดแล้วนะคะพี่ๆเนาะ งวดที่แล้วนี่ก็ล่าง 87 นะคะตรงๆเลย แอดมินชอบแนวทางอาจารย์พีอย่างหนึ่งเขาจะเน้นแบบบนเน้นล่างมาให้เลยเนาะ ซึ่งงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนอย่าลืมไปเหมาลอตเตอรี่นะคะแม่ศรีนวลสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ชุดบนนะคะจับคู่ที่ 21 61 29 69 อันนี้เป็นบน ส่วนล่าง 14 16 19 แล้วก็เบิ้ล66 บน 21 61 29 69 ล่าง 14 16 19 แล้วก็ 66 นี่คือรัฐบาลไทยอาจารย์พี่ 16 พฤศจิกายนนะคะย้ำว่าแท้ 100% ชอบคู่ไหนคอมเมนต์ได้เลยค่ะ หนูลงแนวทางรัฐบาลไทยตลอดนะคะก็เลยพอทราบว่าช่วงนี้ตัวเลข 16 14 ชนกันหลายใบแนวทางมาก 16 นี่ชนเยอะมาก ถ้าใครชอบ 1661 นะคะไปจิ้มลอตเตอรี่ไว้ได้เลยโอเคเนาะพี่ๆเนาะ ชอบคู่ไหนของอาจารย์พีพิมพ์บอกแม่ศรีนวลทีค่ะ
แล้วก็แอดหนุ่มสุพรรณนะคะ น่าจะได้เห็นกันหลากหลายเพจหลากหลายช่อง YouTube แล้วเนาะ แต่ว่าแม่ศรีนวลก็กลัวสมาชิกลืมนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้งวดที่แล้ว 78 ตัวกลับนะคะ ซึ่งก็สอบผ่านนั่นแหละพี่ๆล่างออก 87 เนาะรัฐบาลไทยนะคะ แอดหนุ่มสุพรรณค่ะ 16 พฤศจิกายน ให้ตัวเด่น 6 แล้วก็ตัวเด่น 7 เหมือนงวดที่แล้วเลย ส่วนจับคู่ก็จะมี 69 60 61 79 70 71 นะคะ 6 คู่นี้รู้สึกว่า 61 ชนกันกับอาจารย์พีเมื่อสักครู่เนาะ เห็นไหมทุกคน เลข 6116 แอดมินว่าชนหลายใบมาก3 ตัวแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ให้ 970 ท่านไหนจะตามหนุ่มสุพรรณพิจารณา แล้วก็สนับสนุน ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยจ้า
ส่วนแนวทางใบสีเขียวๆใบนี้หนูไปได้ข้อมูลมาก็เลยมาแบ่งปันละกันเนาะ ซึ่งงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนเด่น 7 เด่น 8 มาครบทั้ง 2 ตัวนะคะ 98 มาบน 78 มาล่าง อันนี้เห็นข้อมูลงวดที่แล้วจริงนะคะ แอดมินเห็นจริง ซึ่งก็มาตามต่อให้ 16 พฤศจิกายนนะคะ พี่ๆถ้าชอบพิจารณาแล้วก็แคปหน้าจอไว้ได้เนาะ แต่ถ้ากลัวแคปแล้ว รูปแนวทางมันจะเยอะไปอาจจะเมาตัวเลขหน่อยก็ เขียนไว้ดีกว่านะคะ เขียนตัวที่เราชอบมากที่สุด พอใกล้ถึงวันออกผลก็เอามาคัดๆดูเนาะ จะได้เหลือน้อยห่าง
อ่ะตัวเด่นนะคะให้เด่น 9 แล้วก็ 0 นะคะชุดจับคู่ 9 5 9 7 9 4 เบิ้ล 9 9 9 2 9 3 9 0 แล้วก็ 05 นะคะ 07 02 03 อันนี้จับคู่ ส่วน 3 ตัวให้ 350 แล้วก็ 497 ไม่งงเนาะมันจะมีตัวเด่นนะคะตัวจับคู่แล้วก็ 3 ตัว เน้นนะคะว่าสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเดี๋ยวถ้ามีพี่ๆอยากตามใบนี้ต่อก็แจ้งหนูด้วยละกันเนาะวันหน้าหนูจะได้ตามให้อีกค่ะ
ต่อด้วยแนวทางเสือสั่งฟ้านะคะพี่ๆของงวดที่แล้วที่แอดมินได้ข้อมูลมานะคะ3ตัวตืดๆเนาะ988งวดนี้ก็เลยมาตามต่อให้นะคะ งวดนี้มาตามต่อให้ ของงวดที่แล้ว 877 788 3 ตัวที่ให้มาถ้ามาตัดเล่นแอดมินว่าน่าจะมีโอกาสได้ล่างเนาะ แล้วก็3ตัว988ถ้าตัดก็ได้ทั้งตืดเพอๆได้ตรงนะคะเพอๆได้ทั้ง บน98นะคะ อันนี้แอดมินยอมรับเลยว่างวดที่แล้วไม่ได้นำเสนอให้แต่ว่างวดนี้เห็นข้อมูลนะคะมาแบบนี้ก็ฝากพี่ๆพิจารณาด้วยละกันเนาะเผื่อมีคนชอบนะเผื่อเป็นตัวเลขที่ตรงใจ เป็นชุดเน้นเสือสั่งฟ้า3ตัว897 988แล้วก็758ชอบ3ตัวไหนอย่าลืมไปคัดเล่น เน้นๆ97บนนะคะเน้นๆ88ล่าง แล้วก็
58นี่คือรัฐบาลไทยของเสือสั่งฟ้า แอดมินคิดว่างวดนี้น่าจะมี9มีใครคิดแบบแม่ศรีนวลบ้างนะคะ9ไหนดี90 91 92 93เองงวดที่แล้ว93 39นี่ดังมาก แต่ไม่ออกนะออก98งวดนี้93อาจจะมาก็ได้นะคะพี่ๆเนาะ
ต่อด้วยมะยมแดงค่ะ มะยมแดงงวดวันที่1พฤศจิกายน98นะคะมาบนค่ะ วันนี้แม่ศรีนวลไม่พลาด16พฤศจิกายนนะคะแนวทางรัฐบาลไทยมะยมแดงมี8 6 8 3 6 3แล้วก็89 4คู่86 83 63แล้วก็89อย่าลืมตามนะคะมะยมแดงค่ะแล้วก็แนวทางนะคะของอาจารย์บุญรอดนะคะ1พฤศจิกายน เหมือนเขาให้บนนะคะ78มาล่างเนาะล่างออก87 89อันนี้ก็ขึ้นบนนะคะเป็นตัวกลับ สรุปก็คือสอบผ่านนะคะแอดมินก็เลยเอางวดของวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะก็มีเด่นล่างคือ 3 แล้วก็ 5 จับคู่ตัวเด่น 3 5 ค่ะ 30 34 39 54 แล้วก็ 59 นะคะอันนี้เป็นชุดเด่นล่าง เด่นบนก็จะมี 6 แล้วก็ 9 จับคู่ตัวเด่น 69 นะคะ แล้วก็มี 0 6 4 6 7 6 94 แล้วก็ 97 นะคะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์บุญรอดเนาะอันนี้ก็มีสมาชิกถามหาเหมือนกันนะคะชอบคู่ไหน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะ
แอดสันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เห็นข้อมูลหลายงวดแล้วนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นงวดที่ 5 หรือเปล่า งวดที่แล้วเด่น 8 มาบนเด่น 8 มาล่าง 8 9 นะคะก็ขึ้นบนซึ่งก็เป็นตัวกลับ งวดของเดือน 10 เดือน 9 ก็สอบผ่านนะคะพี่ๆซึ่งเราจะมาลุ้นกันงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ว่าจะเป็นงวดที่ 5 ไหมนะคะสำหรับแนวทางของแอดสันให้ตัวเด่นมาก็คือ 9 ค่ะ 95 97 93 94 81 84 3 ตัว 397 497 แล้วก็ 597 พี่ๆ 93 งวดที่แล้วดังแต่ไม่มา หนู กลัวมันจะมางวดนี้อย่าลืมไปจิ้มลอตเตอรี่ไว้นะโอเคไหมงวดนี้แม่ศรีนวลชอบเลขติด 9 นะคะพี่ๆอันนี้แม่ศรีนวลชอบโดยส่วนตัวเนาะถ้าใครชอบเหมือนแม่ศรีนวลพิจารณาแนวทางของแอดสันสายเบิ้ลได้นะคะ
แล้วก็แนวทางปกเขียวนะคะพี่ๆอันนี้เป็นงวดปัจจุบันอยู่นะข้ามงวดอย่าเพิ่งถามหานะคะก็ ใครรอข้ามงวดก็รอใกล้วันออกผลแล้วกันเนาะ ซึ่งงวด1พฤศจิกายนนะคะมาบนมาล่างเลยนะ78แล้วก็89นะคะเป็นตัวกลับทั้งคู่ วันนี้เผื่อใครชอบนะคะ16พฤศจิกายนปกเขียว เครดิตรุจิเลขนาคานะคะเจ้าของแนวทาง16พฤศจิกายนค่ะ มี 01 05 06 08 09 15 16 18 19 56 58 59 68 69 แล้วก็ 89 นะคะตัวเด่นที่อยู่ในตารางก็เบิ้ลให้ทุกตัวเลยทั้ง6ตัวเลย วิธีการดูแนวทางถ้าแอดมินแนะนำก็คือไปหาตัวเด่นมาสักสำนักหนึ่งแล้วก็เอามาคัดก็ได้อย่างเช่นงวดนี้แม่ศรีนวลชอบ9นะคะก็จะมี 99 09 19 69 แล้วก็ 89 59 ด้วยนะคะพี่ๆฝากพิจารณาปกเขียวจ้าส่วนแนวทางอัชรดานะคะขออนุญาตนำเสนอเป็นชุดนี้ก่อนละกันจำได้ว่าแม่ศรีนวลนำเสนอนะคะชุดงวดวันที่1พฤศจิกายนในคลิป ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปกคลิปมาเร็วหรือว่าเป็นปกคลิปเลขสายด่วนเนี่ยแหละพี่ๆแต่ว่านำเสนอให้อยู่ 89 นะคะ ให้ตัวกลับบนออก 98 สอบผ่าน แล้วก็งวดนี้แอดชลดานะคะปล่อยมาแล้ว 16 พฤศจิกายน ชุด 3 ตัว 974 ชุดจับคู่นะคะ 97 47 94 แล้วก็ 64 มีทั้งหมด 4 คู่นะคะสำหรับแนวทาง 16 พฤศจิกายนนะคะตัวเลขของแอดชลดานี่ก็ดังมากๆเลยนะคะใครอยากตาม ก็ไปหาจิ้มลอตเตอรี่ไว้จ้า แล้วก็แนวทางนะคะของเลขเทวดาค่ะ งวด 16 ตุลาคมนี้ก็เข้ามาแค่ตัวเด่นเนาะก็คือ 6 1 พฤศจิกายนนะคะเด่น 8 8 มาบน 8 มาล่าง 8 7 มาล่าง 8 9 ขึ้นบนค่ะ แตกบนแตกล่างเนาะโอเคนะคะ สมาชิกเลขเทวดางวดนี้ตัวเด่น 5 50 52 57 แล้วก็ 59 นะคะ 50 52 57 แล้วก็ 59 ค่ะ แล้วก็ตัวเลขนะคะของพ่อถนอมอันนี้แอดมินก็ติดตามคุณพ่ออยู่นะคะพี่ๆเนาะซึ่งก็งวดที่แล้วเด่น 8 เด่น 9 มาครบนะคะ 8998 มาบนงวดนี้ปล่อยมาแล้วนะคะ ดังจริงนะ 6116 เนี่ยทุกคน พ่อถนอมก็ให้ตัวเด่น 6 แล้วก็ 1 ชุดจับคู่ 6116 ตัวกันให้ 9119 อันนี้เป็นชุดรัฐบาลไทยนะคะ 16 พฤศจิกายน ตัวเลข 6116 นี้ชนหลายใบแนวทางมาก ถ้าชอบ 6116 ตามดูได้นะคะ ส่วนแนวทางนี้เป็นหวย2นะคะ เหนือใต้ งวดที่แล้ว 78 นะคะ เป็นตัวกลับเนาะก็มาล่างงวดนี้แม่ศรีนวลตามต่อให้ค่ะ ตัวเด่น 7 ตัวเด่น 3 นะคะ 16 พฤศจิกายน 71 73 75 78 31 34 35 แล้วก็ 38 มีทั้งหมด 8 คู่ให้พิจารณา เดี๋ยวแอดมินจะนำเสนอสลับกันไปเนาะ จะมีทั้งหวยซอง มีทั้งนักคำนวณหลากหลายท่านนะคะใบฟ้าอาจารย์กรกาลสินธุ์นะคะ
ต่อด้วยใบ
งวดที่แล้วหลุดเนาะ 1 พฤศจิกายนเนาะ ไม่เข้านะคะ ปล่อยมาแล้วอันนี้เป็นชุดเต็มของอาจารย์นะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ก็ตัวเด่นอาจารย์ให้ 5 นะคะ มี 52 53 57 58 59 นะคะ 5 คู่ 3 ตัวอาจารย์วางหลักร้อยมาที่ 8 ค่ะ 852 853 แล้วก็ 857 ค่ะ อาจารย์กรกาลสินธุ์นะคะ ส่วนแนวทางนะคะ เลขกำลังวันเครดิตของทะเลใจงวดที่แล้วนะคะ 89 มาบน แล้วก็มาดูเด่นกำลังวันวันอาทิตย์นะคะ 16 พฤศจิกายน แอดมินขออนุญาตอ่านเป็นชุดจับคู่เลยเนาะ 01 02 06 08 09 12 16 18 19 26 28 29 68 69 แล้วก็ 89 นะคะ อันนี้เป็นชุดตัวเลข เลขกำลังวันเครดิตของทะเลใจนะคะ พี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของแนวทางปิดหน้าน้องหมูเด้งไว้หน่อยนะคะ เพราะว่า YouTube นี้เขาจะเคร่งครัดในเรื่องของรูปเด็กนะคะ ก็คือห้ามลง YouTube เลยนะคะ เดี๋ยวจะผิดกฎ โอเคนะ ส่วน 4 คู่แซบรัฐบาลวงในบนล่างไปกลับพันคูณพัน แล้วแต่จะเรียกเลยค่ะ นำเสนอมา 2 งวดแล้วตั้งแต่ 16 ตุลาคม 61 สอบผ่าน งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่แม่ศรีนวลได้นำเสนอให้ 98 ก็มาบนค่ะ งวดนี้นะคะมี 4 คู่ 06 07 16 แล้วก็ 17 ชอบคู่ไหนก็ไปจิ้มลอตเตอรี่ไว้ตัวเลข 16 ชนหลายใบมากค่ะ ซึ่งแม่ศรีนวลยอมรับเลยว่ามีคนปลอมแนวทางนี้มาอีกหนึ่งฉบับ แอดมินมีข้อมูล ถ้าพี่ๆชอบพิจารณาดูได้เนาะ ตัวเลขมันไม่เข้าใครออกใครอะหนูว่า <laughs> ถ้าชอบเป็นตัวเลขที่ถูกใจตรงใจก็ไปจิ้มจิ้มลอตเตอรี่ ต่อด้วยแนวทางผังเลขเด็ดนะคะ เป็นหวยซองเนาะ ซึ่งแม่ศรีนวลก็มีข้อมูลอยู่งวดที่แล้ว เด่น 9 เด่น 7 มานะคะ 98 ขึ้นบน 78 มาล่าง ซึ่งการดูแนวทางนี้ก็ชอบเด่นไหนก็ลองหาตัวจับคู่กับเด่นตัวนั้นพิจารณาได้เนาะ ผังเลขเด็ด 16 พฤศจิกายน จะมีตัวเด่น 5 ตัวเด่น 1 ตัวเด่น 3 แล้วก็ตัวเด่น 4 ตัวเด่น 5 จับคู่ 50 52 56 57 58 59 ตัวเด่น 1 ก็จะมี 10 12 16 17 18 แล้วก็ 19 ค่ะ ตัวเด่น 3 มี 30 32 36 37 38 39 เนาะ ส่วนตัวเด่น 4 นะคะ ก็จะมี 40 42 46 47 48 แล้วก็ 49 อันนี้เป็นชุดผังเลขเด็ดพี่ๆพิจารณา ส่วนแนวทางของแอดเยินนะคะทุกคน งวดที่แล้วนะ อันนี้เป็นชุด 2 ตัวบนนะ เจ้าของแนวทางเขาจะปล่อยแนวทางมาเรื่อยๆนะ ทั้งชุดบนชุดล่างชุด 3 ตัวเนาะ อันนี้เป็นชุดบน ซึ่งงวดที่แล้ว 1 พฤศจิกายน 98 มาบนค่ะ เผลอๆใครตาม 78 มาเล่นล่างหน่อยก็ได้นะเนี่ย ได้ทั้งบนแล้วก็ล่างเนาะ 2 ตัวบนนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน แอดยืนให้ 54 แล้วก็ 72 นะคะ 54 แล้วก็ 72 แล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยนะคะของน้ำมนต์งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 89 มาบน 87 มาล่างเด้งๆเลยนะคะทุกคน พิจารณาดูได้นะแนวทางนะคะไทยของน้ำมนต์เอามาดู 16 พฤศจิกายนนะคะ จับคู่ที่ 2 84 86 20 24 26 ค่ะ ขีดเส้นใต้สีแดงที่ 86 แล้วก็ 26 ตัวกันที่ 66 60 แล้วก็ 80 เนาะ ไทยนะคะแอดน้ำมนต์ใครถามหารัฐบาลไทยของน้ำมนต์ก็แคปหน้าจอนะคะพี่ๆงวดที่แล้วนี่ก็ทำผลงานไว้ส่วนแนวทางของแอดเทวานะคะสมาชิกซึ่งงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 98 ก็มาบนตรงๆเลยเนาะ แล้วก็งวดนี้ เขาปล่อยเป็นชุดล่างมาก่อนนะคะ 16 พฤศจิกายนใครชอบก็ไปตามลอตเตอรี่ไว้ก่อนได้ 11 16 06 แล้วก็ 01 มี 4 คู่ 16 นี้ดังมากเลย หนูไม่ชัวร์ว่างวดที่แล้วแอดเทวาเขาได้ปล่อยเป็นชุดล่างมาไหมแต่ว่าเท่าที่จำได้แอดมินเห็นแค่ชุดบนแล้วก็เป็นเลขสายด่วนเขานะ ไม่รู้ว่ายังไงงวดนี้อาจจะปล่อยบนมาด้วยเดี๋ยวถ้ายังไงแอดมินได้ข้อมูลมาจะมาอัปเดตให้ละกันก็ดูเป็นชุดล่างไปก่อนละกันนะคะ
ส่วนแนวทางใบนี้แม่ศรีนวลก็ได้ข้อมูลมาเหมือนกันก็เลยมาแบ่งปันให้งวดที่แล้ว 9887 นะคะมาครบเลยซึ่งงวดที่แล้วแม่ศรีนวลไม่เห็นข้อมูลค่ะสมาชิก ไม่เห็นข้อมูลนะงวดนี้ก็ให้พี่ๆพิจารณาดูของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนเลยละกันเนาะ ที่ไม่เห็นข้อมูลนะเพราะว่าไม่ค่อยได้นำเสนอไทยแต่ว่าหลังๆมานี้ทำเพจ ก็ลงไทยบ่อยแล้วนะคะซึ่งเพจแม่ศรีนวลยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้พี่ๆก็อย่าลืมมา support ที่ช่อง YouTube นะคะ แอดมินพอได้ค่าอาหารเปียกให้แมวเนาะ เอามาดู3ตัว192นะคะจับคู่นะถ้าตรงใจอุดหนุนลอตเตอรี่ได้นะ19 12 92 แล้วก็29 มี4คู่นะคะแล้วก็ชุด3ตัวที่192พิจารณาดูได้ค่ะฝาก support ช่องแม่ศรีนวล Channel ดูโฆษณากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับแม่ศรี